ฮะ สี่สามสอง เลยใช่ไหม
บินเลย เอา
อะไร
เด็กๆมาตามหาอะไรต้นสตรอเบอรี่เหรอ แล้วนี่สวนอะไรเนี่ย ที่ไหนยังไงเนี่ย อ๋อ
อืม
เดินไปดูต้นสตรอเบอรี่เหรอ แล้วหน้าตาจะเป็นยังไงต้นสตรอเบอรี่พี่องศาว่า
ไม่รู้
แล้วนี่โอ้แล้วทำไมต้นไม้นี่สตรอเบอรี่หรือต้นพวกนี้ ต้นไม้นี่แปลกจังนะสตรอเบอรี่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ เอ๊ะแล้วคิดว่ามันจะเป็นต้นอะไรอ่ะ
ไม่รู้
อ้าว ใช่หรือเปล่า นั่นไหม
ไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ต้นสตรอเบอรี่
ใช่
เอ๊ะ ต้นสตรอเบอรี่หน้าตาจะเป็นยังไงเนี่ย ทำไมต้นไอ้พวกนี้มันแคระแกร็นมันไม่มีใบอ่ะตัว
อะไรแม่
ฮะ เอาเอาขึ้นไปดูดิ
ระวังอะไรครับ
ลองดูลองดู โอ้สวยนะเนี่ยดูดิ แล้วนี่ถ้าว่ามัน หน้าฝนนี่สงสัยมันคงจะสวยน่าดูเลยเขียวจะอุ่มไปหมดเลยเนี่ยทน โอ้บันไดหลายขั้นเหรอลูกพี่ เอาเอาเอาล้มล้ม เป็นสวนอะไรครับเนี่ยด้านบน
ไม่ ไม่รู้หรอก
สตรอเบอรี่หรือเปล่า ฮะ มันไม่ใช่สตรอเบอรี่เหรอ
รอแม่
ต้นสตรอเบอรี่
แม่เลย
โอชนคิดว่าต้นสตรอเบอรี่หน้าตาจะเป็นยังไง ฮะชน ฮะ
ตรงนี้ ไม่รู้
เอา แล้วตัวเองกินแต่ลูกมันแต่ว่า ยังไม่รู้จักต้นมัน
แถวนี้เขาปล่อยมันเหรอแม่
ชอบสตรอเบอรี่
ไหนลูก
ฮะ
แถวนี้เขาปล่อยให้มันเป็นแบบนี้เหรอ
หรอพ่อ
เขาปล่อยเป็นตามธรรมชาติของมันครับ
มีงูไหม
ใช่ครับ
มีงูเหรอ
ไม่มีงู
จะไปไหนต่อ
เดิน
งูจะไม่ชอบอยู่อากาศหนาวๆหรอกครับ
เดิน
แล้วช้าง
ลองเดินไปดูแต่ก็ปล่อยเป็นตามธรรมชาติ มันเป็นพูดง่ายว่าก็เป็นสวนหินน่ะถ้าเขาเรียกอ่ะ
ข้างล่างมี
เห็นไหมล่ะ
เอ๊ะ
เจอไหมเนี่ยเจอไหมเนี่ยต้นสตรอเบอรี่หนูเนี่ย เจอไหมเนี่ย
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้พ่ออยากรู้ว่าโทนต้องการ ตามหาต้นสตรอเบอรี่แล้วจะเจอหรือเปล่า นี่เข้ามาในสวนหิน ในสวนบอนไซ
น่ากลัวจัง
ของ ศูนย์การอ่าศูนย์ เกษตรอ่างขาง ครับ
แม่
ข้างหลัง
อ่า
จะขึ้นจะไปทางไหนดีฝั่งนั้นฝั่งนั้นฝั่งนั้นแล้วก็ข้างหลัง
เอานี่ไงต้นสตรอเบอรี่หรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
หาชน
ไหน
นี่ไง สีชมพูนี่ อะไรเนี่ย
เอาเข้าไป
พ่อจะไปทางไหน หนึ่ง
ฮะ
ตัดสินใจ
เอาหลงทางเห
นะ
คุย
รอ
ไอ้
กันสองคนคุยกันสอง
ว่า
ไอ้พ่อไปกับเพื่อนหนูไปกับแม่
ไม่เอาไม่เอาไปพร้อมกันหมดคุยกันสองคนพี่น้องจะไปทางไหน
โอเคไง ไปฝั่งนั้นไปฝั่งนั้นไปฝั่งนั้น
จูงน้องเดินไป
ไปจึงแม่
โอทนจะไปฝั่งไหน
จูงน้อง
แล้วนี่ดอกอะไรสีชมพูเนี่ย
ตรงนี้เหรอ
ใช่ฝั่งนั้น
เข้าไปข้างใน
ข้างบน
อ้าวกลัว
เฮ้
ขนลุกเลย
กลัวขนลุกเลย แม่ ลองดูลองดูอ๋อนี่มันเป็นสวนขึ้นไปด้านบนได้อีกเหรอ
มีเยอะเลย
เป็นบันไดเดินขึ้นไปอ่ะ
มันวังเวง
โอ้ยวังเวงกลัว
โอ้ย
ตัวเองตามหาต้นสตรอเบอรี่เจอหรือยังล่ะ
มาทางตันแล้วลูก
นู่นไง
ได้แค่นั้นแล้วมันไปไหนต่อไม่ได้เราต้องเลี้ยวลงทางนี้
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เออฝั่งนี้ <laughs> ถ้าเราหลงนะแม่
เอาไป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 โอ้ เป็นสวนหินลอดหินไปเรื่อยเนาะ
เฮ้ย
ตัวเองนะ
ทางตัน ไปได้
โอ้ มันเป็นสวนหินแล้วมีต้นนั้น
อุ้ยฝั่งนี้ยังไปได้อีกเหรอ
ต้นจันผาหรือคุณแม่
งั้นเราไปฝั่งนี้ต่อไหม <laughs> หลงทางคือจบนะแม่
เออถ้าพ่อว่าหลงทางแล้วก็จบนะเนี่ย โอ้
ไปทางนั้นแล้วก็กลับหลังมาดูต่อนะ
ไม่เลี้ยวซ้ายดูขวา
ตรงอันนี้มันทางตัน
ตรงมาตรงไปตรงไป
เฮ้ยฝั่งนั้นยังมีเข้าไปฝั่งนั้นดีกว่า
อ๋อ เอาดูซ้ายดูขวา
ไหนอะ
ขึ้นดีกว่าขึ้นไปก่อน
เห็นเหรอ
ฝั่งไหน
ขึ้น
เฮ้ยหัวใจ
ไหน
นี่
ทางนี้
ทางนี้เรามาเราไปลงทางนู้น
ต้นอะไรเนี่ยต้นจันผาหรือเปล่าเนี่ย
ลงทางนี้ก็ได้ลูก ใช่ไหม
ใช่
เออ
ทางใหม่
แล้ว
ลงทางนี้ก็พอแล้วลูก
ไปทางนี้แค่ทางนี้เพราะว่าเดี๋ยวหลงเดี๋ยวหลงได้
อ๋อ เดี๋ยวลงได้นะ
เราต้องในวงเวง
นู่น นั่นแล้ว
ไปดิ เป็นสวนหินเหรอ เขาจัดหินนี่พ่อว่าเวลาหน้าฝนน่าจะเขียวชอุ่มน่าดูเนาะ สวยงามแน่นอนอ่ะแต่นี่เรามาเที่ยวหน้าหนาวเนาะ
ทางไหนเนี่ยจำไม่ได้แล้วแม่
เอาหลงทางแล้วโจน
รู้ไปตรงนู้น
แน่ใจ
มีทางเดียวก็ต้องไปทางนั้น
น่าจะทางนี้ ไปเร็ว เดินไปมั่ว
ค่อยเดินเดี๋ยวลื่นลูก
ถ้าเราเดินไปแบบมั่วๆแม่แล้วเราเผลอหลงอ่ะ
แล้วก็ทะลุมิติไป
หลงทางหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้ ทางนี้หนูคิดว่า
หมดเลยคิดว่าไส้เดือน
หืม
มันจะฝนตกใจหมดเลย
เร็วๆรีบไปเร็วๆ
แต่ต้นไม้ที่นี่แปลกๆเยอะนะ พ่อเห็นแบบแปลกๆหลายต้นเลยนะทุน
แล้วเราเดี๋ยวเดี๋ยว
รีบไป ข้าหยิบกลับบ้านได้ไหมเนี่ยเพราะว่า
ไม่ได้หรอกครับมันเป็น
แต่
หยิบดูเฉยๆได้ลูก
อ่าหยิบดูเฉยๆได้มันเป็นต้นใบเมเปิ้ลห้าแฉกอะ อ่า
ห้าแฉกคืออะไร
ใช่ปล่อยเป็นปุ๋ยธรรมชาติไว้ที่นี่นี่ไง
ลองดูสิถ้าเกิดต้นไหนใบไหนที่ไม่ใช่ห้าแฉกเจอจะใช่โชคดี
มันมีทั้งหมดกี่แฉกห้าแฉกในต้นนี้นี่
อันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้า
หยิบ ก็หยิบหยิบมาดูดิหยิบมาดูดิ
ห้า
ใครเจอสามแฉกก็จะโชคดี
อ่า ดูดิมาโชว์กับกล้องหน่อย
ทำไมอ่ะ
ก็มันแปลก
โชว์กับกล้องหน่อยดิ
นี่มีสี่แฉก
ต้องสามแฉก
มีสี่แฉกห้าแฉกต้นบางต้นก็มีสามแฉกบางต้นก็มี
นายเขาดูหน่อย
ห้าแฉก
สี่แฉกถ้าใครเจอสามแฉกจะโชคดี
อันนี้สามแฉกนะ
อันไหนอ่ะ อันนั้นกี่แฉกพี่
แม่สาม
มันขาด
อ่า อันนี้ห้าแฉกเลยต้นเนี้ย
นายขอดูหน่อยใน
อันนี้ไม่ใช่หากัน
อ่าฮะ อันนี้สวนอะไรต่อคุณแม่เนี่ย
จับไม่ได้ใช่ไหม อุ้ยอันนี้อย่างเยอะ
นี่ออกดอกเต็มเลย
อุ้ย
องศา
โอ้โห
หยิบขึ้นมาองศาใส่หมวกไว้องศา
มันคือ
ไม่ใส่หมวก
นี่อันนี้คือยาจับ
ต้นไม้ทะเลทราย
ยาทับ
มันคือต้นไม้ทะเลทราย
นี่น้ำเหลือง ห้ามจับโอโซน
อันนี้แหลมเหรอ
นี่ออกดอก ทุกอันเลยค่ะ
อ๋อ อันนี้ตระกูลพันธุ์อะไรเนี่ย
อย่าจับ
เชิญเชิญเชิญ
โอโซนบอกว่าอยากจับ
นี่ตระกูลตระกูลพันธุ์อะไรอ่ะนี่
เฮ้ยแม่ แม่ต้นนี้อย่างยาวเลยแม่ดู
เออ
ไหนอะ
นั่นมัน
โอโซนถ้าเกิดเจ้าหน้าที่เขาเรียกจับตัวโอโซนนะ
นั่นมันไม่ใช่มั้งเพราะว่านั่นไม่ใช่กระบองเพชรนะ
โอ้
เอาละ
ไม่เยอะจัง
จัง กระบองบองเพชร
เขาบอกว่าห้ามจับ
เขาจับตรงนี้
เขา
นี่อันนี้เป็นกองกอ
อันนี้เรียกว่ากระบอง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 เพชร
องศาลูก สิ เขากำลังออกดอกอยู่นะถ้าออกดอกเต็มนะสวยมากเลย
อันนี้เรียกว่ากระบองบองเพชร
สีแดงเป็ด
นี่มีต้นนี้ยื่นออกมาด้วยใส่หมวกนะลูก
ไหน
ยื่นออกมาแปลกกว่าเพื่อนเลย
เพื่อนถามว่าไปทำอะไรมา
และนี่จะตามหาต้นสตรอเบอรี่เราเจอไหมเนี่ย
ตัวอะไรอ่ะ
สุดท้ายก็ต้องมาเจอต้นกระบองเพชร
โอ้องศา
อันนี้ก็เรียกถังเงินถังทอง แต่ต้นนี้ต้นอะไร
สูง สูงติดเพดานเลย
นี่ตัวล่าง
พ่อพ่อ
ต้นล่างไงต้นอะไรไม่รู้เนี่ย
พ่อคิดว่ามันมีต้นที่สูงติดเพดานไหม
อะไรอ่ะ
ต้นไม้ที่มีสูงติดเพดานเลย
ต้นกระบองเพชรที่สูงสุดเพดานเหรอ
ใช่ นี่ไง
หนีอุ้ย อ๋อนี่ไงลูกมันจริงๆด้วย
เหรอ
ลูกมัน
จริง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 
นี่ลูกมันเหรอ
ใช่ใช่นี่ไงต้นกระบองเพชรจริงด้วย
ลูกมัน ลูกมันก็แปลกแล้วแม่สูงกว่าแม่อีก
ดอกมันพ่อเคยเห็นนะ
เหรอถังทองถังเงินนี่ลูกนี่ดอกมันเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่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  นี่แหละ
โอ้
นั่นใช่ลูกแล้วแม่นั่งคนหนึ่ง
พ่อเคยเห็น
แต่ว่าสูงติดเพดานเลย
มันดอกมันนะ
กุก
อะไรดอกมัน
เนี่ยคะ
เฮ้ยเอาสยามเอามาจับ
นี่องศา นี่เหมือนต้นที่องศาซื้อ
อ้าตัวอะไรก็ไม่รู้
ซื้อไปปลูกอ่ะเห็นไหมต้นใหญ่เบอร์อึกเลย
ตัว
ไม่ได้ตรง
My name is อะไรนะ My name is อะไรนะ
แจ้งตำรวจอย่างอยากมีหลักฐาน
เอ๊ะ
กล้องนี่ คือหลักฐาน
My name is กโมยานะ ยานะนี่จะเป็นโจรแล้วเนี่ยแต่ก็ขังแล้วล่ะ
เร็วเร็ว
ไปทางไหน
ทางนี้ไปกันต่อ
เอาไป
ถอดหมวกไม่ร้อน
อุ้ยโอโซนนี่อะไรสตรอเบอรี่ของโซนแล้วเปล่า
เอ้ยของตัวเอง
นี่
อย่าเด็ดนะ
ไหนสตรอเบอรี่แล้วเ
ไหนแม่
เนี่ยลูกแดงๆใช่เปล่า
ฮ้ยลูกแดงๆใช่หรือเปล่า สตรอเบอรี่ไหม
ไม่ใช
ใช่หรือเชอร์รี่ของ
่
เชอรี่
องศา
เชอรี่เหรอ
เชอรี่
ใช่เหรอลูก
ใช่ครับเชอรี่
ตาเป็ดตาไก่
เออ
บ้านพ่อก็เรียกตาเป็ดตาไก่
นี่เชอรี่เพียบเลยแม่ดู
จับได้ อะไรอ่ะ
จน จับได้ไหม
ต้นเงาะไหม
จับได้ถ้าไม่มีป้าย
ไม่ใช่เงาะใช่ไหมอ่ะ
จับ
อาทน
ไปตรงอื่นแล้ว
มันคือต้นอะไรนะ
ลองจับแม่ค่ะ
ฮะ เอา
มันจับแมลง
เอาแล้วไง เอาแล้วไง ต้นเนี่ยเนี่ยมันกินคนมันกินแมลง
แมง
เอานิ้วมา
เนี่ย
ถ้าในจุด
เออ เอานิ้วมา
ถ้าต้นถ้าต้นใหญ่ๆอ่ะ
ฮะ พี่องจ๋า
นะมันกินสิ่งมีชีวิตเป็นอาหารนะ
ต้นอะไรเอ่ย ลูกพี่ ต้นอะไรอ่ะ
ทำหมูอะ
ฮะ
หม้อข้าวแม่แกงลิง
หม้อข้าวหม้อแกงลิง
มอค่ะ
จริงองศา
หม้อข้าวหม้อแกงลิง
มันชื่อต้นหม้อข้าวแม่แกง
เห็นไหม
องศาลองเด็เนี่ยไม่เห็นมีแมลงตัวไหนบินไปใกล้เลยเพราะว่ามันจะถูกกิน
เออนี่ไง
แม่ครับ
ครับ
แล้วถ้าเราเอานิ้วไปใกล้ๆอะ
นิ่งงับ
มันก็จะงับหรือเปล่า
แม่ครับแต่แต่ถ้าเราตัดตรงจุดอ่อนมันอะ
ไม่อย่าไปทำมันสิลองดูสิถ้าเกิดสมมติแมลง
อืม
ตัดจุดอ่อนมันยังไงลูกพี่
มุม
อืม
ตัดจุดอ่อนมันยังไงอ่ะ อธิบายพ่อฟังหน่อย
ตัดไอ้ตรงหาให้มันหล่นมามันจะได้ตาย
เนี่ยต้นเนี้ยอันเนี้ย
โอ้เดี๋ยวมันก็ตายสิถ้าเป็นแบบนั้นอ่ะ
อันเนี้ยใหญ่มากในตูดมันนะแสดงว่ามีแมลงอยู่ในนั้นเยอะ มันกินไปเยอะแล้ว
อ่ะอิ่มอ่ะ
มันกินเรื่อยๆแหละ
แล้วมันปิดยังไง
เวลามันกินมันก็ปิดฝามันเนี่ย
อืม อืม มันฝาขวดน้ำ
ใช่เหมือนฝาขวดน้ำอะมันก็ปิดดิลูก หม้อข้าวหม้อแกงลิงมันจะกิน
อืม แต่มันหลับไหมอ่ะ
หืม
แต่มันหลับไหม
มันไม่หลับหรอกมันดักจับแมลงมันทำเป็นนิ่งๆพอแมลงมาใกล้ๆมาเกาะมันก็ปิดฝามัน
มันไม่หลับ
มันจะเอาอะไรดึงเข้าไปมันจะมีลิ้นเหรอ หลับ
ไม่มันจะตายแล้วมันก็จะแบบ
มันจะมันจะมีน้ำอยู่ข้างในก่อน
เพื่อให้
พอแมลง
ล่อแมลง
ใช่ พอแมลงตกลงไปในน้ำในในนั่นมันอะในในกระเป๋อมันอะ มันก็จะเอาฝาของมันอะปิดลง
แล้วมันจะกินยังไงแม่มันจะมีสารอย่างหนึ่งในตัวมันเหรอ
ใช่
แล้วก็ทำให้แมลงมัน
มันก็ย่อยไง
ละลายแล้วมันเวลามันแล้วเวลามัน
ใช่
ตรงแบบเต็มแล้วอ่ะแล้วมันจะเอาออกมายังไงครับ
มันไม่เต็มมันก็จะค่อยๆขยายตัวให้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นไง
แม่ลองเอานิ้วจับ
ดูสิอันเนี้ยมันเล็กใช่ปะพอมันกินเยอะมันก็ขยายตัวกว้างขึ้นกว้างขึ้นเป็นดอกใหญ่
แม่แม่ลองจับหน่อย
ไม่จับหรอกโคโจนก็เป็นไม้ที่สวยงาม ถ้าตัวเองจับเดี๋ยวมันช้ำมามันขาดมาคนอื่นที่จะมาดูต่อก็ไม่ได้ดูดิลูก
ห้ามจับ คนอื่นเขาก็อยากเห็นไม่ได้เห็นง่ายๆนะลูก
เออ
หายากเหรอ
ใช่
ครับ
แต่ว่าเราเห็นสอง
นี่ไง นี่นี่เรือนแก้วนะเนี่ย นี่ก็ปลูกใช้ไอความร้อนให้มันชื้นเนี่ย
แล้วต้น
เป็นแบบแก้วนะ
แม่ครับ
โดนแดดมากก็ไม่ได้
แม่ครับต้นอะไรที่เป็นเหมือนมีป่าแล้วก็พอแมลงเข้าไปแล้วก็จะงับกินไป
มีแต่ว่ายังหาไม่เจอหาเจอ
เอา
เพราะว่าพ่อแม่ม่วน
ปิดทางมั่วไปหมดหลงทางแล้วชน เดินยังไง
ไปเร็วจับ
ฮะลูกพี่
ไอ้ดิจับ
จำทางบ้างนะเวลาเดินน่ะ
จับมือจับ จับมือก็
แล้วเมื่อไหร่เออ
ใส่หมวกไหมคะลูก
งับกุก
จะไปไหน
ใส่หมวกแล้วหล่อสุดๆใส่หมวก
ก็นี่ไงก็ไปดูดิ
คะแม่อยากให้หนูว่าอยู่ในกล้องแล้วหล่อมากเลย
อยากกลับเต็นท์โอ้ที่ตัวเองกางเต็นท์อยู่ที่ไหนเนี่ย มากางเต็นท์เหรอ
ถาม
เอาแล้วนอนเอา
ตอนตอนตอนที่ตอนที่
นอนกลางเต็นท์หรือที่ไหนนะเนี่ย
ผมไปทำงานที่อื่นเหรอ
คุณแม่
อืม
นี่เขานอนกลางเต็นท์เหรอ
ตอนที่นี่เหรอ
เอาไม่รู้ดินี่เอาเอาแล้วก็กลางที่ไหนอะกลางเต็นท์อยู่ที่ไหนเนี่ย
พอดีตรงนี้
ก็เป็นดอย
บนดอย
<laughs>
โอ้ไม่ธรรมดานะเนี่ยหนุ่มนี่มากางเต็นท์ถึงนี่เลยเนี่ย
ออกมาได้ตรงน้ำเลย เมา
อ๋อ
ไม่ใช่เป็นหนุ่ม
เออไม่ใช่สิง่วงเออ
ฮะ
เขาไม่ได้เป็นหนุ่ม
เหมือนแบบเออฝันแล้วก็
โจรไม่ใช่เป็นหนุ่มและโจรเป็นใคร
ก็จะเป็นคน
ละเมอมา โดนน้ำเอื้อ
เอาโจรเป็นคนแต่ว่าตอนนี้อยากรู้ว่ากางเต็นท์ที่กางเต็นท์มันยังไงบ้างบรรยากาศ
ได้หลังนั้นเลย
ดูแล้วนะว่าพูดจาให้มันเพราะๆนะ
พูดให้เพราะๆนะ
เดี๋ยวจะโดนนะ
พูดให้เพราะๆมา
โดนพี่โว
ดอยเขาเขียว
ดอยเขาเขียวเป็นยังไงบ้างอะ
ไปไหนเนี่ย
เป็นยังไงอะ
ไร
อร่อยป่ะลูกพี่ โจ๊กเช้าเช้า มีเพื่อนเล่นแต่เช้าอะนะ แล้วก็อย่าให้ล้มบ่อยนะ เดี๋ยวมันจะสกปรกเอา เฮ้อ นี่เล่นที่ไหนเนี่ย ฐานปฏิบัติการเนี่ย ฮะฐานปฏิบัติการดอยอ่างขางอะตัวเองอะ กางเต็นท์ไกลนะเห็นว่าชอบอากาศหนาว มีเพื่อนเล่นด้วยวันนี้ เต็นท์เยอะมาก นักท่องเที่ยวเยอะเฮ้ยก็บอกอย่าล้มบ่อยเดี๋ยวจะไปอาบน้ำนะยิ่งตัวเองเป็นคนขี้เกียจอาบน้ำอยู่ เรื่องเยอะเวลาอาบน้ำยิ่งอากาศหนาวๆแบบนี้
ที่อ่างขางอะตรงเนี้ย เขาเคยเป็นที่รบ
ใช่ไหม
ใช่ ทำไมอ่ะ ก็อยู่นู่นดิ รถทหารเต็มเลย
<laughs> ดาวอุ่นแล้วใช่ไหม
แล้วตรงเนี้ยคือที่ต่อสู้เลยว่าถ้าเขาใช้ปืน
Now
เอ็ม เอ็ม ไม่ใช่เอ็มแปดสามอ่ะ
พี่รู้ไหม บาซูก้า
ยิงไกลมาก
บาซูก้ารู้ไหมถ้ายิงใกล้อะระเบิดตัวตายเลย
รู้
แต่ยังไงไม่ระเบิดแต่
ยิงรถอะ
ห้ามห้ามซื้อ
พ่อคะมาทำอะไรกันเนี่ย
มาดู วิว
ฉันจะยิงกระสุนให้โดนตรงนู้นไปถึงตรงกลางเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ที่นี่เป็นเขตทหารเหรอ
ใช่
ใช่ครับ
ถ้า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 เราอยู่ใกล้ๆอ่ะ
อ๋อเหรอ นี่ลุงเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเป็นเขตทหารเนี่ย
เราต้อง เราตาย ถ้าถ้าตำถ้าเรายิงมันไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวตำรวจตกใจ
พี่รู้ไหมใน ใน ในสปีดเกมอ่ะมีคนตายเยอะ
อ๋อ
มีใช่ไหม
ในสปีดเกม
สวิตเจมมีคนตายไปเยอะไหมครับ
ไม่ไม่ใช่ของจริง
ที่ไหนอะครับ
สวิตเจม
อ้าว
เยอะครับลูกอย่าออกมาข้างนอก
เยอะมั้งครับในทวิตเกม
แบบตาจริงๆเหรอต้องทำทำความเพื่ออะไร
เดี๋ยวคนทหาร
นู่นนั่ง
บอก
อย่าเดินไป
ทุกทุกทุกคน
เนี่ย
กับดักของยา
ทหารแน่นอน
ยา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  กับดักของทหารแน่นอน
มานี่มาตรงนี้มัน
ทุกคนทุกคนตรงนี้เป็นที่แอบของเรา
ที่รองเท้า
เมื่อกี้เราได้เสียงระเบิดปูม
จริงดิ
เดินหรือเขาไม่เดิน
ได้ยินเสียงระเบิดมันจุ่ม
เดินเดิน
เมื่อกี้ เป็นยังไงบ้างกางเต็นท์ที่นี่
เดิน
ฮะ สนุก
องศา
เป็นที่ทหารนะตัวเองได้มากางเต็นท์ที่นี่เนาะ
ฮะ
เอาพี่เอานี่เอาเอาจะให้ลูกเอาเงินไปหยอดค่าไฟ
เอาเอาเอาไปหยอดค่าไฟไป
องศาเสียบไว้ก่อน
ไป
ที่ไหนนะครับแม่
เพราะตัวเองใช้ไฟฟ้าก็เกินพิกัด
อ่าไปหยอดค่าไฟตรงนู้นแล้วก็
เอาไปหยอดค่า
คนละร้อย
ขอบคุณคุณนาด้วยไปสองคนพี่น้องไป
ไฟไป ไป
ขอบคุณเขาด้วยนะหยอดค่าไฟ
เออไปหยอดค่าไฟไป
คนละร้อยเอ้ยร้อยหนึ่ง
นี่กองร้อยทหารม้าที่สามนี่
เราจะบอกเราจะบอกแล้วใส่หยอดี
เออ กองร้อยทหารม้าที่สามนี่ต้องขอขอบคุณเป็นพิเศษเลยนะสำหรับค่าไฟเนี่ย
อ่ะฮะ
ด้านนั้น iPad iPhone ไอโทรศัพท์ต่างๆนะ
ไม่มีไอโฟน
เออขอบคุณคุณน้าก็ยัง
สวัสดีครับก่อนเราจะกลับแล้ว
สวัสดีครับก่อน อ่า นี่ตามหาต้นสตรอเบอรี่สุดท้ายเห็นหรือยังว่าต้นหน้าตาเป็นยังไงต้นสตรอเบอรี่
โดน แต่นี่
ใบใบหยาเราเรื่องอะไร
โดนแล้วเราไม่มีเลย
จาก
ใบหยักหยัก
แล้ว
มีอันนี้ แล้วก็ใช้อันนี้แล้วก็ใช้ใบไม้แล้วก็แล้วก็มีสตรอเบอรี่
เอา เอาใบไม้มาคลุมเพื่อให้ดินชุ่มฉ่ำ
จริงๆแล้วก็มีไม้
อ๋อ เอาใบไม้มาคลุมให้ดินชุ่มฉ่ำและลูกมันออกลูกยังไงลูก
เข้าใจ ออกลูกด้วยใบไม้
เป็น